พี่จ๋าเดี๋ยวจะไปชงกาแฟมีใครเอาด้วยเปล่า
พี่เอาค่ะ เอามอคโคนาทีโอเอสเปรสโซ่นะ
เอาอะไร โอ้ทำไมเห็นกินบ่อยจังเลยอ่ะรสเนี้ย
แหมก็มันรสเข้มหอมกาแฟแท้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใจก็ไม่สั่นด้วยอ่ะ
เฮ้ยกล้วยจ๋าพี่ขอด้วยสิขอพี่เป็น Moccona Trio Rich and Smooth นะกลิ่นมันหอมดีอ่ะแล้วมันอีกอย่างก็รสกลมกล่อมทานง่าย
ได้ค่ะ ของฉันต้องนี่เลยจ้ะมอคโคนาทรีโอรสคลาสสิก มาแล้วจ้า คุณแม่จ้า
ขอบคุณจ้
ขอบคุณจ้ากล้วย
อ่ะรับสิ
า
โอ้
อุ้ยร้อนอยู่นะ
ร้อนสิก็ชงมาเมื่อตะกี้นี้
เออแก ดึกแบบเนี้ยเรามาเล่าเรื่องผีกันไหม
เรื่องผีอะไรวะ
ก็ประสบการณ์ขนหัวลุกไง ฉันขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าหนูอยากกลับบ้าน ก็วันนั้นช่วงเวลาตี 3ที่ฉันเลิกจากทำงานโอทีรอบดึก ฉันเดินไปคนเดียวแก ไม่มีใครเลยทั้งถนน เงียบและมืดและเปลี่ยวมาก ไม่มีรถผ่านเข้ามาเลยอะในเส้นนั้นสักพักหนึ่ง มีรถคันหนึ่ง เปิดไฟสูงมาก แต่สิ่งที่ฉันเห็นนะสิ มันน่ากลัวกว่านั้น
เป็นยังไงอะ
ทำไมอ่ะ
รถที่ขับมาไม่มีคนขับข้างหน้า
ว้าย
ตอนนั้นฉันกรีดดังลั่นมาก แล้วสักพักหนึ่งรถก็ค่อยๆขยับ ขยับ ขยับเข้ามาใกล้ตัวฉันเรื่อยๆอะแก แล้วสิ่งที่ฉันเห็นมากกว่านั้นก็คือ
ช่วยหน่อยได้ไหมครับ
อุ๊ย ฉันก็นึกว่าผี
ว่าไม่พี่ผมไม่ใช่ผีผมรถผมเสียผมเป็นคน
ฉันก็นึกว่าจะมีผีจริงนี่ก็ลุ้นซะแบบว่าขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยกล้วยจ๋าช่วยกาแฟพี่สักแก้วหนึ่งสิ
จ๋า ได้จ้ะ แต่เรือมอคโคนาทรีโอโกร
อุ้ยมันเป็นยังไงอ่ะรสนี้ไม่เคยกินซะด้วยสิ
หอมกรุ่นอีกระดับจากกาแฟอาราบิก้า มาแล้วจ้า ระวังร้อนนะจ้าเจ๊หน่อย เว้ย เรื่องของเจ๊ติ๋มอะจอจี้ เรื่องของหนูสิ เรื่องจริง